เอาเงินจากไหนไปซื้อรังนก
บื้ย หรูหราเลยบ่
อืม
Hello Hello มื้อนี้สิพามาเฮ็ดเมนูหรูหราแต่ราคาย่อมเยาค่ะเฮาสิตุ๋นรังนกค่ะ ตุ๋นรังนกจากอะไรเอ่ยที่ไม่ใช่รังนกนะคะ หน้าตาก็ดีดีเด้อค่ะ รสชาติก็แซ่บแซ่บค่ะ ไปลงมือเฮ็ดกันเลย วัตถุดิบหลักเลยก็คือเห็ดหูหนูขาวค่ะ ได้เป็นเห็ดหูหนูขาวแห้งมาเด้อค่ะ ก็เอามาแช่น้ำล้างน้ำเกลือให้สะอาดเด้อค่ะ แช่จนเพิ่นนิ่มแบบนี้เลยเด้อค่ะ อ่อนนิ่มแบบนี้เลย ตรงแข็งๆตรงโคนเฮาก็สิตัดออกค่ะ จะบ่ได้ใส่เด้อค่ะ พอเพิ่นนิ่มล้างน้ำสะอาดแล้วก็ไปตัดเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยค่ะ แบบนี้เลย นี่สีขาวๆนวลๆแบบนี้ เนื้อปุยๆยุ่นๆเด้อค่ะ จากนั้นก็ตั้งน้ำค่ะ เอาน้ำใส่หม้อขึ้นตั้งไฟเด้อค่ะ แล้วก็ใส่น้ำตาลทรายขาวลงไปค่ะ ความหวานก็แล้วแต่เฮาเลยเด้อค่ะ แล้วแต่มักเลย แล้วก็ละลายน้ำตาลค่ะ เปิดไฟละลายน้ำตาลเนาะค่ะ ตั้งต่อจนหม้อเดือดค่ะ พอน้ำตาลละลายเด้อค่ะ หม้อน้ำเฮาเดือดแล้วเนาะ เฮาก็ใส่เห็ดหูหนูขาวที่เฮาหั่นเป็นชิ้นลงไปค่ะ นี่เทลงไปแบบนี้เลยเด้อค่ะ คนๆให้เพิ่นเข้ากันเนาะค่ะ จากนั้นเฮาสิตุ๋นไฟอ่อนๆเด้อค่ะ เฮาสิตุ๋นไปเรื่อยๆเด้อค่ะ ให้เห็ดหูหนูขาวเพิ่นนิ่มโตเด้อค่ะ ให้เพิ่นนิ่มขึ้นเด้อค่ะ น้ำเดือดปุดๆแบบนี้เลยค่ะ ใส่ไฟอ่อนค่ะ อย่าใส่ไฟแรงค่ะ ถ้าตุ๋นไฟอ่อนๆน้ำเชื่อมเฮาจะได้ใสๆเนาะค่ะ ต้มต่อค่ะ ตุ๋นต่อค่ะ ใช้เวลาตุ๋นทั้งเบิด3ชั่วโมงเด้อค่ะ ข้อยก็เติมน้ำ250 ml ไปทั้งเบิด6ถ้วยค่ะ สีเพิ่นก็จะเข้มขึ้นแบบนี้เด้อค่ะ เฮาจะปิดฝาพักไว้ค่ะ ให้เพิ่นเย็นโตลงเนาะค่ะ เดี๋ยวเฮาจั่งสิมาชิมกันค่ะ หน้าตาหลังจากที่เฮาตุ๋นเป็นเวลา3ชั่วโมงก็สิเป็นหน้าตาแบบนี้ค่ะ เนื้อก็สิเป็นคือเยลลี่แบบนี้เด้อค่ะ ถ้าบ่สังเกตดีๆก็คิดว่าเศษรังนกพู้นล่ะค่ะ เอามาตุ๋นนี่ ได้เวลาเสิร์ฟแล้วค่ะ ตักใส่ถ้วยค่ะ เห็นบ่ค่ะ ถ้าเฮาตุ๋นไฟอ่อนๆนะคะ น้ำซุปมันก็จะใสๆแบบนี้ค่ะ ส่วนเนื้อเห็ดหูหนูขาวมันก็จะนิ่มเด้อค่ะ แต่ว่าก็ยังคงความยุ่นๆกรุบๆอยู่เด้อค่ะ เอามาให้อีหล่าใหญ่ซิม ลูกก็จะกินหยังเด้อค่ะ ปากมุมเมาว่าซั่น เอาให้ชิมให้ชิมแล้วก็ทายว่าอะไร
เอาเงินจากไหนไปซื้อรังนก
บื้ย หรูหราเลยบ่
อืมอะไรอ่ะ
หรูหราขนาดนั้นเอากินไปก่อนยังไม่เฉลยหรอกเข้าไปดูในคลิปวิดีโอแม่เอา อร่อยไหม อร่อยบำรุงผิวพรรณนะเนี่ยบำรุงผิวพรรณนะเนี่ย เออ อร่อยใช่ไหม
รังนกเหรอ
เออ กินไปโหลด ดูในคลิปนะจ๊ะ ดูในคลิปนะจ๊ะ
เหมือน ถ้า ใช่เหรอ
โอ้ยเบื้องหน้าแม่เนี่ย แม่รวยปะนั่นบ่ โอเค อร่อยเนาะสรุปว่าอร่อยเนาะ เออ ตัวนี้ดี มีประโยชน์ต่อสุขภาพ ไปดูในคลิปด้วยว่ามันคืออะไร โอเคค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ กดไลค์ กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ รังนกพันนา
เหมือนจริงค่ะ
<laughs>